Okay, let's go.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณดูทั้งบ้านเข้าสู่ map Fisch ใน Roblox อีกเช่นเคย โอเค ก็คือตอนนี้ผมกำลังตามปัจจุบันให้ทันเนาะ ก็คือตอนนี้ ผมได้ทำการลงมาจับ Hydra ก็คือตอนนี้ผมอยู่
Oh, yeah.
ชั้นที่สี่เนาะ ก็คือเราต้องสร้างเรือดำน้ำอ่า แล้วก็ทำ quest อัปเกรดชุด แล้วก็อัปเกรดเรือทั้งสามขั้นเนาะ อ่า ก็คือตอนนี้ผมได้ชุดขั้นที่สามแล้ว อ่า แล้วก็ได้เรือลำน้ำเรือดำน้ำคันสีดำแล้ว ก็คือตอนนี้ผมได้ทำการจับบอสทั้งสามตัวในแต่ละชั้นเนาะ ก็คือ ตัวแรกมันจะเป็นแมกมาเนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็นแมกมาแมกมาริเวอร์เทียเนาะ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นฟอร์เซน ริเวอร์เทียเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวที่สามจะเป็นคาวเนาะ อ่า คาว แองเกิลฟิต โอเค เพราะว่ามันต้อง ประตูชั้นที่สี่อ่ะมันต้องใช้บอสทั้งสามตัวในการเปิดเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูกันเลย เพราะว่ามันต้องแก้ puzzle ด้วยเนาะ เพราะว่ามันต้องเลื่อน ไอตัวสัญลักษณ์รูปปั้นของ Hydra ทั้งสี่ตัวเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราไป เนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันเป็นคาว Angel Fish Angel Fish อ่าโอเค แล้วก็แมกมา แมกมาแล้วก็ฟอร์เซนเนาะ ก็คือมันจะมีมันจะเป็นของลาวาแล้วก็ของน้ำแข็ง อ่า แล้วก็ ของคาวเนาะ ของคาวก็คือเราต้อง เราต้องไปจับปลาอีเวนต์เนาะออสการ์อ่า ที่ว่ามันมันจะเกิด มันจะสุ่มเกิด อ่า มันจะสุ่มเกิดใน map เนาะ เราต้องไปจับมันมา เพื่อที่จะเอามาให้บอส ไม่ใช่สิ เพื่อที่ที่จะเอามาให้ปลาในชั้นที่สามกินเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ชิ้นส่วนที่อยู่กับ หัวปลา ของชั้นที่สามอ่ะ อ่า เพราะว่าเราต้องไปเอาปลาออสการ์มาให้มันกินเพื่อให้มันหลับเนาะ โอเค แล้วคือตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไป ชั้น สี่เนาะ ชั้นที่สี่เนาะ เพราะว่าผมกำลังงงอยู่มันเข้าเข้าไปทางไหนเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปได้เลย น่าจะไปทางนี้ผมจำได้ว่ามันน่าจะไปทาง warp นี่แหละ
Oh, yeah.
เนี่ย นี่ไง warp นี่นี่น่าจะไปข้างล่างนี้แหละ น่าจะใช่นะ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปแบบไวๆเลย โอเค ก็คือมันจะลงมาตรง warp เนาะ เพราะว่าปัจจุบันมันน่าจะมี warp จุด save อะก็คือมันจะมีจุด save ชั้นที่สี่เนาะ โอเค ก็คือ อันนี้คือผมอะ เป็นผู้เล่นเก่าเนาะที่ว่ามีอุปกรณ์ครบหมดแล้ว ผมมี glider เนาะ อ่า super glider ที่นี่เนี่ยมันจะเป็นเครื่องร่อนเนาะ อ่า เพราะว่ามันมันจำเป็นต้องใช้เครื่องร่อนในการร่อนเข้าไปอะ เพราะว่าผมลองเข้ามาแล้วรอบนึงก่อนที่ผมจะอัดคลิปอะมันค่อนข้างที่จะยากเลยเนี่ย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนนี้เนาะ อ่า ก็คือเราต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเรา เราจะตุยนะครับ แต่จริงๆมันขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า ดูซิว่าเราจะล่อนข้ามไปได้ไหม โอเค ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่น map Fisch เนาะ ถ้าเกิดว่าขาดตัวบกพร่อง เอ้า ตายเฉย โอเค เอาใหม่ โอเค ผมก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งละ ถ้าเกิดว่าคุณดูทั้งบ้าน คนที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าณปัจจุบันแล้วเนาะ ก็คือแนะนำผมได้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังเป็น ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือเลเวลก็ยังไม่ตันของเบ็ดปัจจุบันก็ยังไม่มีอะไรประมาณนี้ แนะนำกันได้ก็คือผมต้องใช้เบ็ดอะไรในการฟาร์ม แต่หลักๆที่ผมเข้าใจก็คือเขามีอควาเรียมเข้ามา ก็คือเราจะฟาร์มเงินกับฟาร์มเลเวล ก็คือมันไม่จำเป็นต้องที่ไปเป็นมานั่งตกปลาเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเพราะว่าเราไปหาปลาที่ว่ามันบวก A เอ็ก พี เยอะๆอ่าแล้วก็บวก บวกตัง ซี เอส เยอะๆอะไรประมาณนี้ก็คือชั่วโมงหนึ่งอะ เพราะว่ามันจะชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับ เอ เอฟ เค อ่ะอ่าเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งมันก็จะได้ตังค์เป็น M เลยนะครับ แล้วก็ อี เอ็ก พี ตั้งหลายแสนอะไรประมาณนี้ แป๊บเดียวเลเวลมันก็ หนึ่งพัน แล้วอ่าจากที่ผมศึกศึกษามาเบื้องต้นเนาะ อ่ะก็คือพอเราเข้ามาข้างในนี้เลยใช่ไหมครับเขาจะให้เราเอาปลามาวางตามรูปเลยเนาะ อ่าก็คือจะมีแมกมา แล้วก็ฟอร์เซนถ้ำน้ำแข็งเนาะอ่าแล้วก็คาวถ้ำที่สาม โอเค พอเราใส่ปลาเข้าไปทั้งสามตัวแล้วใช่ไหมครับ ประตูก็จะเปิดแล้วเราก็เข้าไปข้างในได้เลย ก็คือตัวเนี้ย มันจะมีแก้ puzzle ข้างในอีก อย่างหนึ่งก็คือ เลื่อนอ่ารูปปั้นของไฮด้าเนาะทั้งสี่ มันมีระยะเวลาหนึ่งนาทีอ่าเราต้องเลื่อนให้ ให้ทันระยะเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ไม่งั้นเราจะต้องเริ่มใหม่อ่าวน loop อยู่งี้เนาะ โอเคไปเดี๋ยวผมจะขอตัด ขออนุญาตตัดไปตรงที่ผมทำ puzzle เสร็จแล้วเนาะ โอเค เพื่อที่ทำการลงไปสู้กับไฮด้าเนาะ ชั้นข้างล่าง ครับผม
Oh yeah.
โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่รูปปั้นเนาะ ก็คือตอนเนี้ยผมกำลังสไลด์อ่ากด E เพื่อที่จะสไลด์รูปปั้น ให้มันขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆอ่ะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยผมสไลด์เลยใช่ป่ะผมก็ต้องดันกลับ มาอีกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอ่ามันก็จะมีระยะเวลาให้เราเนาะหนึ่งนาที นั่นไงเห็นว่าเวลามันเดินอยู่ ถอยหลังอยู่ อ่าดูซิผมจะทันไหม จะทันไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนที่เริ่มเล่น ไม่ใช่ดิคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นน่ะ ก็ต้องมาเก็บเลเวลเก็บตังค์เพื่อที่จะมาซื้อเบ็ดอ่าเลเวลสูงๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ต้องมามาเก็บเลเวลอีกอ่าแล้วก็ต้องมา craft เบ็ด แล้วก็ต้องมาทำเนี่ยเห็นปะ ต้องมาแก้ puzzle ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เบ็ดเบ็ดเทพๆอย่างเงี้ยเราก็ต้อง มีเพื่อนเล่นด้วยเนาะเออเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างอย่างไฮด้าเนี่ยมัน มันลงคนเดียวได้ไงแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นคาเคนน่ะ มันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับมันถึงจะแก้ puzzle เปิดประตูเข้าไปจับคาเคนได้เนาะ โอเคตอนนี้ผมก็แก้ puzzle เสร็จแล้ว ก็ได้ทำการกระโดดลงมาใน warp เนาะ หลักๆก็คือประตูข้างล่างเนี้ยมันจะมีระยะเวลานับถอยหลัง หนึ่งนาทีเนาะก็คือเนี่ยเห็นว่า ห้าสิบแล้วเวลามันก็จะถูก นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนให้เราเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปสู้กับไฮด้าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไป ในถ้ำของไฮด้าแล้วเขาจะให้เราไปเก็บ อุปกรณ์ทั้งสามชิ้นอ่ามันจะมีพวกคันธนูลูกธนูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวธนู อ่าแล้วก็เอาไปวางไว้ในจุดที่คันธนูอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราถึงจะชนะไฮด้าได้อะไรประมาณเนี้ย โอเคมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมตอนตัดไปตอนที่ผมสู้กับไฮด้าเลยดีกว่าโอเค โอเคอ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาในประตูของไฮด้าแล้ว โอ้โหมีนี่ด้วยอ่ะ มี title ด้วยอ่ะเห็นว่า มี cutscene ด้วยอ่ะโห เฟี้ยวอ่ะนี่ไงไฮด้าสี่หัว ก็คือเขาจะทำอะไรเราอ่ะน่าจะพ่นไฟหรือเปล่าหรือหรือทำ อ๋อ อย่างที่ผมบอกเขาให้เราไปเก็บ ชิ้นส่วนของคันธนูเนาะเฮ้ย ไม่โดน damage อ่ะโหพ่นไฟใส่เราด้วย โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปทำทำการเก็บของที่ มันขึ้นโชว์ใน map เลยดีกว่า โอเค ก็หลักๆผมน่าจะลงไปหลายรอบอยู่เพราะว่ามันงงๆอยู่เนาะ อ่ะก็คือเนี่ยผมจะวิ่งมาทางนี้ ก็ คุณทางบ้านหรือว่าผู้เล่นที่กลับเข้ามาเล่นเนาะก็ดูผมเป็นแนวทางก็ได้วิ่งตามผมมาเลยก็คือนี่ ตรงนี้มันกระโดดลงไปได้นะครับ แล้วก็ล่อนลงมาข้างล่างนี้เนาะ อ่าเราก็ไปเอา ลูกธนูก่อนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเรียงทั้งสามเนาะก็คือเราไปหยิบชิ้นไหนก่อนก็ได้ทั้งสามชิ้นนะ ให้มันครบ อ่า พอมันครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาของทั้งสามชิ้นเนี่ย อ่าไปใส่ในจุดที่ ที่มีคันธนูอยู่ข้างบนอ่ะ มันจะอยู่ตรงนู้นนะครับข้างบน อ่านั่นแหละให้เราเอา ลูกธนูกับคันธนู ไปใส่เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมสู้กับไฮด้าเลยดีกว่าเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอ่ะถ้าเกิดว่าเราลงคนเดียวอะเนาะถ้าเกิดลงกับเพื่อนมันก็จะมีคนช่วยเก็บ อ่าอันนี้คือชิ้นที่สองผมได้ชิ้นที่สองแล้วใครชิ้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมสู้กับไฮด้าเลยดีกว่า โอเคอันนี้คือผมได้ทำการเก็บ item ทั้งสามชิ้นแล้วก็เอาไปเอาไปใส่ตรง คันธนูข้างบนที่ว่า พอเราใส่ครบแล้วว่ามันก็จะมี cutscene ของไฮด้าโผล่ออกมาเนาะอ่าแล้วตอนเนี้ย ก็คือตอนเนี้ยไฮด้ามันก็จะสุ่มเกิดแต่ว่ามันเกิดพอดีเนาะ โอเคผมก็ได้ทำการจับไปเรื่อยๆก็คือ เบ็ดผมมาค่อนข้างที่จะมีหลายเบ็ดอยู่ก็คือผมเป็นผู้เล่นเก่าเนาะ ที่กลับเข้ามาเล่นเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเลิกไปตอนเลเวลตันที่เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าแล้วผมก็มีเบ็ด หลายเบ็ดอยู่อะไรประมาณเนี้ย โอเคไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะจับไฮด้าได้ไหม ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเหยื่อเนาะไปเรื่อยๆรวมถึงทั้งเบ็ดด้วยก็คือ ผมน่าจะจบที่ Forgotten Fang เบ็ดของเมกาโลดอนอ่ะเพราะว่ามัน stack stack สามตัว stack perfect สามตัวแล้วมันจะมีเมกาโลดอนขึ้นมาช่วยเราจับปลาฟรีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ก็คือผมอ่ะได้ scylla สองตัวเนาะเพราะว่าผมผมทำ combo ของเบ็ด Forgotten Fang ของเมกาโลดอนนั่นเอง โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าผมได้ scylla สองตัวเลย โอเค เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะ นี่ไงได้แล้ว scylla หรือว่า Hydra ของเรานั่นเองโอ้ cutscene โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็คือผมน่าจะจับประมาณสามรอบหมายถึงว่า scylla น่าจะเกิดประมาณสามรอบ โอเค เฮ้ย นี่ไงมาดูเลย ผมได้ scylla สองตัว โอ้โห เบ็ดที่ผมใช้อยู่มันโคตรโกงอ่ะ มันเฟี้ยวอ่ะ จับปลา ซีเข็บได้ทีเดียวสองตัวเลยเห็นว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย สวยนะเนี่ย scylla โอเค ในที่สุดผมก็ลงมาชั้นที่สี่หมายถึงว่าขับเรือดำน้ำลงมาชั้นสี่จับ scylla ได้สำเร็จเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปเลย คลิปต่อไปที่ผมว่าผมจะไปลงไปจับไฮไอ้นี่เนาะคาเคนจะจับคาเคนจับปลาหมึกยักษ์นั่นเองที่เกาะใต้น้ำอ่าหรือว่าเกาะแอตแลนติกเนาะแอตแลนติกโอเค เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมพยายามเล่นให้ทันปัจจุบันเนาะเพราะว่า map Fisch ตอนนี้มันกลับมาบูมอีกแล้ว คนกลับมาเล่นเยอะมากๆ แตะแสนคนเลยนะครับต่อวัน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย